ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมมาในคอนเทนต์เรื่องเรามี Canon 90D อยู่แล้วเราจะ upgrade เป็น Canon R7 ดีไหม ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคำว่า upgrade สำหรับผมเนี่ยหมายความว่าเราขายกล้องตัวเนี้ยเพื่อไปกล้องอีกตัวหนึ่งที่สเปคดีกว่าเนี่ยมันคุ้มสำหรับคุณไหมเราเสียไปอะไรไปบ้างแล้วเราได้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ ซึ่งผมก็จะมาเจาะเรื่องสเปคภายในตัวกล้อง แล้วก็ความคุ้มค่าคุ้มกับคุณไหมและอีกอันหนึ่งผมทำ list ไว้เป็น 12 ข้อนะครับว่าใครเหมาะที่จะเปลี่ยนจาก 90D เป็น R7 บ้างนะครับ 90D นะครับก็เป็นกล้องที่ออกมาปี 2019 Canon APS-C 32.5 ล้านนะครับที่สเปคการทำงานพื้นฐานให้มาค่อนข้างครบนะครับผมราคาปัจจุบันก็ถือว่าราคาสูง ถ้าราคามือหนึ่งคือสูงเลยแหละ <laughs> มันจะไปชนกับไอ้ตัวนี้อยู่แล้วนะ ซึ่ง R7 เนี่ยมันก็เป็นกล้องที่เพิ่งออกมาปี 2022 นะครับสเปคให้มาโหดมากในราคา 50,000 เนี่ย ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มมากนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ติดเรื่องเซนเซอร์ full frame ผมว่าซื้อตัวเนี้ยคุ้มมากๆตัวหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า 2 ตัวเนี้ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะ DSLR ปี 2019 ปะทะกับ Mirrorless ปี 2022 นะครับ เราจะ upgrade ดีไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ดูลักษณะ body ภายนอกก่อนว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ 90D เนี่ยก็สูง 10.4 เซนนะครับผม แล้วก็กว้างเนี่ย 14 เซนกับเกือบ15 เซนนะครับ แต่พอเรามาดูที่ R7 เนี่ย มันกว้างแค่ 13.2 เซนแล้วก็สูงประมาณ 9 เซนนะครับ เนี่ยเขาทำรูปเปรียบเทียบไว้ให้เลยนะ คือดูเหมือนน้อยนะ แต่เอาจริงๆอ่ะไอความน้อยแค่เนี้ยมีผลมากถ้าคุณใช้กระเป๋าใบเล็กนะครับ ตรงเนี้ยมีผลมากๆเลยนะ มันไม่ยื่นมันไม่อะไรอ่ะ ใครใช้กระเป๋ากล้องเล็กๆเนี่ยผมว่าน่าจะ happy นะ แล้วก็ติดกับเลนส์ 18-135 90D กับ R7 ติดกับ 18-150 RF ตัวใหม่นะครับ ต่างกันเยอะมากครับเนี่ย อันนี้ R7 ที่มันดู 15 เซนกับ 90D 15 เซนเหมือนกัน เพราะ R7 ตรงนี้มันนับตรง EVF ช่อง EVF มันค่อนข้างกว้างนะ โอ้โห ต่างกันเยอะครับเนี่ย ขอบข้างๆเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ย เห็นมันน้อยนิดแค่เนี้ย มีผลนะครับ ตอนพกพาจริงๆมีผลนะ และกริปเนี่ยพอๆกันเลยนะ R7 ผมว่ามาเวนี้น่าจับจอมาก แต่ราคากับเลนส์มันโหดมากเลยนะ น้ำหนักไม่ถึงกิโลครับ เบา 90D น้ำหนักโล 2กว่าก็หนักกว่าประมาณ 300 กรัม มีผลนะครับ 2 ตัวนี้นะ แต่ราคาก็ โหดร้ายเหมือนกันนะ R7 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ลักษณะ body ภายนอกนะไม่มีอะไรมากนะ ก็ 90D เป็น DSLR กล้องกระจกนะครับ R7 เป็น mirrorless นะครับผม เซนเซอร์ 32.5 ล้านทั้งคู่นะ เรา upgrade เป็นตัวเนี้ย ดีไม่ดีเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันข้างในนะครับ ลักษณะ body ภายนอกนี่ ข้างนอกนี่เป็นอย่างนี้เลยนะ จริงๆมันก็มี dial ตรงนี้ 90D มี dial แล้วก็ปุ่มกดใช่ไหม จริงๆไอ้ R7 ก็มี dial แต่เขามาแทนตรงจอยสติ๊กอยู่ตรงนี้เลยเอาจริงง่ายนะผมว่า R7 ออกแบบมาได้ดูดีกว่านะครับผม น่าจะใช้งานได้ง่ายกว่า เขาออกแบบมาแบบสร้างสรรค์แต่ 90D มันก็จะเป็นแบบว่ามาตรฐานนะ ก็มีจอยสติ๊ก มี F on ปุ่มอัดวิดีโออะไรพวกนี้ ปุ่มเปิ่มอะไรพวกนี้คล้ายๆกัน จริงๆแทบไม่ต่างกันนะ มันจะมาต่างกันก็คือข้างบนตรงนี้นะครับ 90D มีแฟลช R7 ก็เป็นกล้องโปรนะ มันจะตัดแฟลชออกไปนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดวิดีโออยู่ตรงนี้แทน 90D อยู่นี้ แต่ปุ่มตั้งค่าตรงนี้ตั้งค่าเยอะอย่างเงี้ย R7 ไม่มี R7 มันจะไม่มีนะ ซึ่งไอ้ปุ่มตั้งค่าเนี้ยหลายๆอันเนี่ยใช้บ่อยที่สุดเนี่ยผมใช้แค่ ISO กับนี่ปุ่มปรับโหมดโฟกัสนะครับ ซึ่ง R7 มีให้ครับ ISO กับปุ่ม MFN นะครับ ตรงนี้ตั้งค่าเองได้นะ ซึ่งสามารถตั้งแบบ 90D ได้ ตรงเนี้ยผมว่าการใช้งานจริงเนี่ย R7 น่าจะใช้งานได้ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าปุ่ม Drive Mode กับไอ้ปรับโฟกัสตรงเนี้ยถามว่าได้ปรับบ้างไหมก็มีโอกาสได้ปรับบ้างแต่ไม่บ่อยเท่า ISO ISO นี่จะปรับบ่อยมากนะครับ และปุ่มโฟกัสตรงนี้ปรับค่อนข้างบ่อยนะครับผมสำหรับตัวผมนะ แต่ไม่มีจอสถานะเนี่ยก็เสียหายไปเหมือนกันนะ เสียหายไปเหมือนกัน เพราะผมก็มองนี้บ่อย ส่วนมากผมจะปิดจอหลังนะ เวลาถ่ายภาพนิ่งจะปิดจอหลังไปแล้วก็เปิดจอสถานะดูเอานะ แล้วก็เช็คอะไรผ่านจอสถานะเอานะครับ มันจะประหยัดแบตนะ ส่วน R7 นี่ก็เป็น mirrorless เนี่ยมันประหยัดแบตสู้ DSLR ไม่ได้หรอก แต่โดยรวมเรื่องประสิทธิภาพตัวกล้องมันเนี่ยคือมันกินแบตผมว่ามันก็ยังน่าใช้อ่ะ มันก็ดีอ่ะ คือมันยอมได้ครับผมมันหักล้างกันได้นะ เรื่องแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ไม่น่ามีปัญหานะ แต่ว่าเรื่องการ custom ปุ่มตรงเนี้ยเราจะไปทำตรงไหนแทน ซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะมาทำปุ่มตรงนี้เนี่ย4ปุ่มตรงนี้นะ5ปุ่มในปุ่มเซตตรงเนี้ย ผมว่ามันต้องตั้งค่าได้ ถ้าตั้งค่าไม่ได้คือตรงนี้เนี่ยแบบว่าเน่าไปเลยนะ ผมว่าควรจะตั้งค่าได้กล้องระดับนี้แล้วนะ นะครับผม ส่วนพอร์ตข้างๆครับ แทบจะเหมือนกันหมดเลย มีไมค์ มีหูฟัง สายลั่นชัตเตอร์ พอร์ตส่งข้อมูล แล้วก็ HDMI mini HDMI นะครับ R7 มีให้เหมือนกันครบเลย แต่ว่าพอร์ตไมค์หูฟังแยกกัน อันนี้ก็ถือว่าดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าบางทีเราเสียบไมค์ไม่ได้เสียบหูฟังก็มีนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเขาคิดมาแล้วนะ ถือว่าดีนะครับ แต่จริง 90D ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ยังดีอยู่เหมือนกันนะ โอเค เราไปคุยเรื่องสเปคกันนะครับ เราไปกันไวนะ ผมไม่อยากให้คลิปนี้ยาวมากเกินไปนะครับ Canon 90D อยู่ตรงกลางครับ R7 อยู่ขวานะครับ กล้องนะครับ สไตล์กล้องครับ 90D เป็น DSLR R7 เป็น mirrorless นะครับ กล้องกระจกกับไร้กระจกนะครับ ความละเอียดภาพนิ่ง 32.5 ล้านเท่ากัน อันนี้น่าคิดนะ 32.5 ล้านเท่ากันนะครับผม จะอัพไปดีไหม เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ สเปควิดีโอนะครับ 90D ถ่ายได้แค่ 4K 30 25 แบบไม่ crop Full HD ถึง 120 และถ่ายได้ที่ 29.59 นาทีคือ 30 นาทีเราตัด ส่วน R7 ครับ ถ่ายได้ถึง 4K 50 60 และไม่ crop ด้วย Full HD ได้ถึง 120 เหมือนกันเลย แต่ว่าถ่ายได้เกิน 30 นาทีนะครับ และถ่าย 10 บิตได้ด้วย เป็น C-Log 10 บิตนะครับ R7 คือสเปควิดีโอเนี่ย กิน 90D แบบขาดเลยใครที่อยากทำงานวิดีโอแบบจริงจังเนี่ย R7 ตอบโจทย์มากกว่านะครับ มาดูเรื่อง mount lens นะครับ EF to EFS 90D นะครับ DSLR นะ ส่วน R7 ครับ เป็น RF และ RFS ครับ แต่สามารถใส่เลนส์ EF ของ EFS ได้ โดยการใช้อะแดปเตอร์ต่อผ่านเข้ามานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีพูดอีกหน้าถัดไปนะครับผมกันสั่นที่เซนเซอร์ครับ 90D ไม่มี R7 มี ระบบประมวลผล Digi 8 กับ Digi X ก็ต่างกัน gen เดียว แต่ว่าระบบการประมวลผล เหมือน Digi X มันจะกิน Digi 8 ขาดเลยเรื่องระบบภายในต่างๆนะ <laughs> มันจะเคลียร์ noise เคลียร์อะไรได้ดีกว่า เรื่องระบบการคิดคำนวณอะไรพวกนี้มันจะดีกว่า มันจะมีผลในเรื่องระบบโฟกัสนะครับ Dual Pixel ของ 90D เนี่ย เป็น Dual Pixel ตัวที่ 1 เป็น Mark 1 นะครับ ตัวแรกโฟกัสได้แค่หน้าคนนะครับ ส่วนของ R7 ครับ Dual Pixel 2 นะ คนสัตว์ยานพาหนะ โฟกัสได้หมดแล้วโฟกัสจิกดีมากนะครับผม คือโฟกัสดีแล้วมันมีการสั่นด้วย การสั่นนี่ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งว่า R7 การสั่นมันอะค่อนข้างดีมากๆ จากที่ผมไปดูภาพตัวอย่างมานะโหใช้ได้เลยนะ เป็นประเด็นเหมือนกันนะ เรื่องการสั่นใน Body R7 นะครับ แล้วก็โฟกัสแบบโหดร้ายมากนะครับ ของ 90D ถามว่า Dual Pixel มันแย่ไหมมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่า R7 มันดีกว่า คือมันยกระดับไปเหมือนไปอีกระดับหนึ่งอะอย่างคนใส่แมสเนี่ย 90D โฟกัสไม่ได้แล้ว ถ้าเปิดจอหลังนะ แต่ R7 โฟกัสได้สบายนะครับผม เรื่องตาหมาตาสัตว์ ตาหมาแมวอะไรพวกนี้ R7 ก็โฟกัสได้สบายเลย 90D มันไม่โฟกัสนะ เราต้องพึ่งตัวเรามากกว่านะครับผม เรื่องระบบโฟกัสเรื่องการถ่ายภาพรัวครับ 90D ได้ 10 เฟรมในช่องมองภาพและ 7 เฟรมในจอหลัง คือมากสุด 10 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ส่วน R7 ครับ มากที่สุดคือ 30 เฟรม เป็น Electronic Shutter และ 15 เฟรมเป็น Mechanic มากกว่าพอสมควรเลยนะ แล้วเป็นมี e-shutter เนี่ย ก็คือมันถ่ายภาพแบบโหมดเงียบได้นะ R7 90D มันก็มีนะโหมดเงียบแต่มันไม่ได้เงียบ 100% นะมันเสียงเบาลงเฉยๆนะครับC-Log นะครับ 90D ไม่มี R7 มีนะครับสูงสุดถึง 10 บิตนะเหมือนจะเป็น C-Log 3 นะครับส่วนเรื่อง buffer นะครับ90D ก็ JPEG 57 ภาพ 127 C-RAW 43 RAW JPEG 26 ลดมาภาพหนึ่ง C-RAW JPEG 42 ลดมาภาพหนึ่งนะครับ ส่วน R7 เนี่ย JPEG 184 RAW 46 C-RAW 105 RAW JPEG 46 C-RAW บวก JPEG 101 และมี HEIF ไฟล์มาให้ด้วย โอ้โหเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพรัว buffer อะไรพวกนั้น R7 นี่คือกินไปขาดเลยสาย action นี่น่าจะถูกใจนะครับเพราะว่าระบบโฟกัสดีอยู่แล้วด้วยถ่ายภาพได้รัวกว่าแบบเยอะมากนะ15เอาผมนับที่15ก่อนนะเป็น Mechanic Shutter เนี่ย15กับ10เนี่ยต่างกัน5เนี่ยคือมันต่างกัน 50% เลยนะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคือต่างกันเยอะนะครับผมมันต่างกันเยอะมากเลยนะแล้ว30 เฟรมถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าไม่กลัวเรื่อง rolling shutter เนี่ย โอ้โห กินขาดเลยครับผมแล้ว buffer JPEG มันเนี่ย184ภาพนะอันนี้ยาวๆนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่อง buffer เนี่ยอันนี้ผมให้ดูใน ISO 100 คือสูงสุดจำนวนสูงสุดของมันนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะน้อยกว่านี้นะครับมันจะลดตามค่า ISO ที่เราปรับนะครับผม แล้วก็ถ้าเราตั้ง ISO Auto เนี่ยมันก็จะน้อยลงไปอีกนะ อย่าง JPEG 90D เนี่ยถ้าตั้ง ISO Auto เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเหลือมา30ภาพนะครับผม เหลือน้อยมากนะถ่าย3วิหมดนะครับ แต่ R7 นี่น่าจะได้อยู่พอสมควรนะ แล้วก็เรื่อง re buffer อะไรมันรีเร็วด้วยนะครับจริงๆรีเร็วทั้งคู่นะแต่เหมือน R7 จะเร็วกว่าจากที่ผมดูในคลิปนะครับเรื่อง re buffer เนี่ยก็มาดูที่เรื่องการ์ดนะครับสล็อตการ์ด 90D 1 สล็อต UHS 2 ส่วน R7 2 สล็อต UHS 2 นะครับ2 สล็อตนะ ทำงานได้ยืดหยุ่นกว่าสามารถ backup ได้สามารถแยก RAW JPEG ได้สามารถแยกรูปภาพกับวิดีโอไว้คนละการ์ดได้นะครับอันนี้ทำงานยืดหยุ่นกว่าเยอะนะ R7 นะครับผม ส่วนถ่ายได้กี่รูป 90D นี่เคลมไว้เลยว่าถ่ายได้เกิน 1,000 รูปในแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งส่วน R7 นี่ผมตีไปสักคือในเว็บเนี่ยผมหาไม่เจอแต่ส่วนมาก mirrorless มันจะอยู่ประมาณ 700-800 รูปนะผมเดาว่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงอะผมว่ามันถ่ายได้เกินกว่านั้นนะ มันถ่ายได้เป็นพันๆรูปแบบผมว่า 90D เนี่ยมันเป็น DSLR ใช่ไหมถ้าเราปิดจอหลังเราใช้ช่องมองภาพถ่ายเนี่ยคือประหยัดแบตมากผมว่า 2,000 3,000 สบายนะครับ <laughs> ถ่ายแบบรัวๆแบบถ่ายรัวๆแบบใช้แค่ช่องมองภาพแล้วแบบเปิดจอหลังเพื่อเช็คภาพบ้างแต่ส่วนมากถ่ายในช่องมองภาพเนี่ยผมว่า 90D กินขาดเลยนะ เรื่องถ่ายได้กี่รูปเนี่ยถ่ายรูปถ่ายอะไรพวกนี้ความอึดของแบตเตอรี่ในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ย 90D กินขาดนะครับเรื่องตรงนี้นะ แต่ R7 นี่ก็มันเป็น mirrorless ไงมันไม่มีกระจกสะท้อนภาพมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งจอหลังและในช่องมองภาพนะครับฉะนั้นมันจะกินแบตเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราแลกกันมาว่า มันถ่ายได้แม่นกว่าโฟกัสมันดีกว่าอะไรมันดีกว่าทุกอย่างเลยนะแต่ว่ามันอาจจะกินแบตเตอรี่มากกว่านะครับอันนี้ต้องยอมรับไปนะครับผม แต่เรื่องถ่ายวิดีโอนี่ผมไม่มีข้อมูลนะครับว่าตัวไหนถ่ายได้เยอะกว่ากันนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีข้อมูลให้นะครับผม เรื่องน้ำหนักครับ 90D 701 กรัมนะครับรวมการ์ดและแบตเตอรี่ ส่วน R7 612 กรัมนะครับ ต่างกันประมาณ 90 กรัม จริงๆมีผลเพราะว่ารูปร่างลักษณะ body มันเล็กกว่าด้วยอะไรด้วยนะ <laughs> ใช้นานๆ R7 ก็จะถือสบายมือกว่า เรื่องความละเอียด LCD จอหลังนะครับ 90D 1.04 ล้าน R7 1.62 ล้านนะ อันนี้ก็ R7 ก็จะเห็นสีสันอะไรได้ครบกว่าอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็มาให้เป็นข้อมูลนะครับว่า R7 เนี่ยมันให้สีสันได้ชัดเจนกว่านะครับ แล้วก็ดูไฮไลท์ดูอะไรพวกนี้ดูง่ายกว่าคือจอมันดีกว่านะครับผม แล้วนี้ก็เป็นข้อมูลอีกอันหนึ่งคือราคา body มือหนึ่งนะครับ 90D ราคาประกันศูนย์นะ 44,900 นะครับ ส่วน R7 49,900 นะ แพงกว่า 5,000 นะครับ แต่สเปคนี่ห่างกันเป็นหมื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดดูๆแล้วเนี่ย สเปคห่างกันเยอะมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปกันเลยนะครับ อันนี้มาถึงเรื่องความคุ้มค่าแล้ว อันนี้ผมเอาตัวผมเป็นที่ตั้งนะครับผม ว่าถ้าผมจะอัพจาก 90D ไป R7 เนี่ย คุ้มไม่คุ้มยังไงบ้างจากสเปคที่เราดูกันมาเมื่อกี้แล้วเนี่ย นะครับ อ่ะ บอกก่อนว่า 90D ปัจจุบันนี้นะ ดูตรงนี้นะครับ ดูรายละเอียดนี้นะ กล้อง Canon 90D R7 มือหนึ่งประกันศูนย์ราคาตามที่ผมแจ้งเมื่อกี้เลย ส่วนราคามือ2นะครับ 90D เนี่ยมันอยู่ 23,000 ถึง 30,000 บวกลบนะครับลงมา ส่วน R7 มือ 2 ตอนนี้ผมยังไม่เห็นใครขาย แต่ผมคาดว่าถ้าเขาขายจริงเนี่ยเขาน่าจะขายอยู่ประมาณ 30,000 ปลายๆนะครับ 30,000 ปลายๆหรือ 40,000 ต้นๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปชนกับ R นะครับ EOS R นะ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะเรื่องราคามือ 2 R7 นะ แต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ลดมาประมาณ 10,000 ซึ่งถ้าผมจะซื้อ 90D แล้วไป R7 ณ ปัจจุบันนี้นะ ผมเนี่ยอาจจะต้องขาย ผมเอาราคากลางๆเลย ผมขายประมาณ 25,000 นะครับ แล้วผมไปซื้อกล้อง R7 เนี่ย ผมตีกลมๆว่า 50,000 นะ เท่ากับว่าเงินที่ผมต้องจ่ายไปเนี่ยคือ 25,000 นะครับ อันนี้คือในราคา body นะ ซึ่งถ้าใครใช้ 90D มาอยู่แล้วเนี่ย แสดงว่าคุณต้องมีเลนส์ EF EFS เป็นเลนส์เก่าๆของคุณน่ะ แล้วคุณอยากจะเอามาใช้กับ R7 ด้วยเนี่ย ฉะนั้นคุณต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่ม อะแดปเตอร์ตัวนี้มีไว้ทำอะไร อะแดปเตอร์ตัวนี้มีหน้าที่แปลงจากเมาส์ EF ให้มาใช้ในเมาส์ RF ได้นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยก็จะมีหลากหลายนะครับ ส่วนมากอะแดปเตอร์ที่เขาจะนิยมใช้กันจะเป็นของค่ายนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับเมาส์อะแดปเตอร์ EF to EOS R นะครับ มือ 1 ราคาประกันศูนย์นะครับ 4,390 มือ 2 ราคา 3,000 บวกนะ ส่วน Control Ring Mount Adapter Control Ring นี่คืออะไร Control Ring นี่ก็จะคือพวกเลนส์ RF ทั้งหลายนะ มันจะมีปุ่มหมุนข้างหน้านะ ไว้ตั้งค่าปุ่ม custom ได้อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะได้ปุ่มนั้นเข้ามาเนี่ย ใช้กับเลนส์ EF หรือ EFS เนี่ย เราต้องจ่ายตังค์เพิ่มไปอีกประมาณ 3,000 เพื่อไปซื้อ Control Ring เนี่ยมาเป็นปุ่ม custom เราจะยอมจ่ายไหม อันนั้นแล้วแต่คุณนะครับ ก็มีขายอยู่ในราคา 7,790 นะครับ ส่วนมือ 2 ก็ 6,000 บวก ตีกลมๆเลยคือราคาต่างจากอะแดปเตอร์ปกติ 3,000 คุณจ่าย 3,000 เพื่อซื้อปุ่ม custom เนี่ยคุ้มไม่คุ้มยังไงลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ ส่วน Drop in filter ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับมืออาชีพเขาใช้กันแล้ว มันจะไว้ใส่ฟิลเตอร์แผ่นฟิลเตอร์ไว้ข้างหลังเนี้ยได้นะครับ จริงคนทั่วไปไม่ค่อยได้ใช้นะ อันนี้ผมเลยขอตัดไปนะ แต่เอามาให้ดูว่ามันมีให้นะครับผม ส่วนใครที่มองว่า mount adapter ของค่ายมันแพงไปเนี่ย ก็จะมีของแนะนำนะคือของ Viltrox นะครับผมเป็นของนอกค่ายนะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ราคาลดลงมาพอสมควรเลยมือ1 1,500ถึง2,000นะครับ หาเอาในอินเทอร์เน็ตใน Shopee Lazada เพียบนะครับผม ขายกันเต็มเลยแล้วแต่คุณจะสะดวกว่าคุณจะซื้อของค่ายหรือของนอกค่ายนะครับ แต่ถ้าใครใช้พวกเลนส์ตัวใหญ่ๆ อะไรพวกนี้ผมแนะนำซื้อของค่ายน่าจะดีกว่านะ แต่ของนอกค่ายมันจะ save เงินคุณไปเยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับ ผมขายไปได้ 25,000ใช่ไหม ผมเตรียมกลมว่าผมซื้ออะแดปเตอร์ของค่ายนี่มาเพราะผมใช้เลนส์ tele ค่อนข้างเยอะนะ ผมมีเลนส์ tele อยู่ 2 ตัวนะครับผม ฉะนั้นผมต้องซื้อของค่ายแน่นอนนะ มันจะแข็งแรงกว่านะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมมันจะแข็งแรงกว่านะ ผมเอาเป็นว่าผมจ่ายไปถูกที่สุดเลย 3,000 ถ้าว่าผมต้องจ่ายไป 25,000 บวก 3,000 ผมต้อง upgrade ไปใช้ R7 เนี่ย 28,000 เพื่อที่จะได้กล้องที่ประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิม ใช้เลนส์เดิมได้ด้วยนะครับ แต่ผมต้องจ่ายไป 28,000 เนี่ย และเสีย 90D ไปเนี่ย แล้วกลับมามองที่สเปคเนี่ย 28,000 ที่ผมต้องจ่ายไปคุ้มไหมสำหรับผม ส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่ามันไม่คุ้มสำหรับผม อย่างผมตอนผมถ่ายคลิปเนี่ย ผมถ่ายสัก 4K 25 กับ Full HD 50 ผมถ่ายแค่นี้นะ ผมไม่ได้ถ่าย ผมไม่ต้องการถ่าย 4K 50 นะครับผม ส่วนเรื่องภาพนิ่งเนี่ย คือความละเอียดมันเท่ากัน แต่ R7 เนี่ยอาจจะดีกว่าเรื่อง noise performance หรืออะไรหลายอย่างเนี่ย มันอาจจะดีกว่าก็จริง แต่สำหรับผม ผมมองว่ามันไม่คุ้มค่าสำหรับผมนะ 32.5 ล้านมันใช้ได้เหมือนกันน่ะ คือถึงเวลาจริงถ้าเราจะถ่ายที่แสงน้อยแล้วพวกนี้ก็เติมแสงอยู่แล้วก็เราก็อาจจะต้องเติมแสงอยู่แล้ว ถ้าเราถ่ายงานจริงจังเงี้ยเราต้องมีแฟลชมีอะไรอยู่แล้วอ่ะ ฉะนั้น 32.5 ล้านเนี่ย เป็นประเด็นสำคัญมากที่ว่า 28,000 ผมไม่ยอมจ่ายไปเพราะเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องการสั่นเซนเซอร์เนี่ย เอาจริงผมอยากได้นะ แต่ 28,000 อัพไป APS-C ที่ความละเอียดเท่าเดิม มองว่ายังไม่คุ้มสำหรับผม แต่จริงๆสำหรับบางคนอาจจะคุ้มนะ เพราะกันสั่นเนี่ยมันเอามาทำงานได้หลายอย่าง ทั้งงานภาพนิ่งและวิดีโอเลยนะ วิดีโอคุณได้วิดีโอที่ smooth ขึ้นโดยที่ไม่ต้องขึ้น gimbal ขึ้น gimbal มันก็จะนิ่งกว่าแน่นอน คือถ่ายทั่วๆไปอ่ะมันนิ่งมากๆเลยนะ กันสั่นมันดีมากเลยนะครับผม ส่วนเรื่องภาพนิ่งเนี่ย คุณสามารถใช้ speed shutter ที่มันต่ำลงมาได้ในงานบางงานอาจจะจำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าเป็นงานทั่วๆไปที่เขารับกันทั่วไปแบบพวกงานแต่งงานบวชอะไรพวกนี้ คุณอาจจะได้ใช้กันสั่นใน ในโบสถ์ ผมมองในมุมนี้นะคือเวลาแบบว่าให้คนมารวมตัวกันเพื่อถ่ายรูป นิ่งๆเนี่ยใช้ได้นะครับผมแต่ถ้ากรณีที่แบบคนเดินไปเดินมาแบบเราขยับตัวตลอดอะยังไงเราก็ต้องดัน speed shutter ขึ้นสูงอยู่แล้ว แบบเกิน200อยู่แล้วเพื่อเก็บ movement คนน่ะตอนนี้การสั่นอาจจะไม่ได้ใช้ มันอาจจะทำให้ภาพมันนิ่งขึ้นตอนเวลาเราดูภาพแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันจะได้ใกล้เคียงกันอันนี้ก็ลองไป พิจารณากันดูนะครับเรื่องการสั่นนะแต่จริงๆให้มาดี แต่ราคาที่บวกอัพไปเนี่ยไม่คุ้ม <laughs> สำหรับผมนะครับผม เรื่องระบบประมวลผลเรื่องระบบโฟกัส R7 ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะมากนะจริงๆผมอยากได้โฟกัสตาสัตว์มากแต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกแย่กับ 90D ตาสัตว์อะไรพวกนี้ผมใช้เทคนิคเปิดโซนเอาแล้วผมก็ถ่ายเอามันก็ถ่ายได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาฉะนั้นตรงนี้เลยไม่ใช่ประเด็นสำหรับผมส่วนเรื่องการถ่ายภาพรั่วจริงๆผมก็อยากได้นะผมถ่ายบอลถ่ายอะไรพวกนี้บ่อยแต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ถ้าผมได้ถ่ายบ่อยๆนะผมอาจจะอัพไปแล้วก็ได้เพราะว่ามันให้มาเยอะมากและ buffer มันให้มาค่อนข้างโอ้โหแบบมันให้มาสุดจริงๆนะเรื่องภาพนิ่งอะไรพวกนี้เรื่องการถ่ายภาพนิ่งอะไรพวกนี้มันให้มาดีมากจริงๆเลยนะเอาจริงผมก็อยากได้นะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรที่เป็น action เท่าไหร่นะครับผมตรงนี้ก็เลยไม่ได้เป็นประเด็นสำหรับผมแหละเพราะว่า 32.5 ล้านเหมือนกัน10 เฟรมสำหรับผมก็เพียงพอแล้ว ถ้าได้ถ่ายจริงๆนะครับแต่ถ้าใครที่ทำงานมืออาชีพเนี่ยตรงเนี้ยคุณลองไปพิจารณาดูนะผมว่ามันน่าจะคุ้มสำหรับคุณนะครับเรื่องสล็อตการ์ด UHS 2 ทั้งคู่แต่ตัวนี้เป็น2สล็อตตรงนี้น่าสนใจมากติดมากเลยตรงนี้ไอ้2สล็อตเนี่ยผมอยากได้การ์ด2สล็อตมากเลยนะคือผมอยากจะไว้ backup เวลาผมไปถ่ายคลิปข้างนอกนะครับแล้วก็อยากจะได้แบบรอการ์ดหนึ่ง JPEG การ์ดหนึ่งจะได้แยกกันง่ายๆนะแต่ก็ไม่เป็นไร 28,000 เราเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้ <laughs> เรื่องน้ำหนักอะไรสำหรับผมไม่มีผลที่เหลือไม่มีผลเลยนะครับสำหรับตัวผมนะ จริงๆที่ผมอยากได้เนี่ยคือกันสั่นกับการ์ด2สล็อตนะ หลักๆของ R7 นะครับ ผมก็เลยมองว่า 28,000 สำหรับผมเนี่ยมันอาจจะสูงราคาสูงเกินไปสำหรับ APS-C 32.5 ล้านเหมือนกันแต่ว่า อัพไปสำหรับผมเนี่ย ไม่คุ้มสำหรับผมนะแต่สำหรับคุณอาจจะคุ้มไง ต้องดูการทำงานของคุณเป็นหลักนะครับผม แล้ว ใครบ้างที่เหมาะแก่การจะ upgrade นะผมได้บอกไว้ตอนต้นคลิปนะ12 ข้อนี้นะครับผมจริงๆก็เป็นเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละก็คนที่ต้องการถ่ายทำงานวิดีโอ 4K 50-60 เฟรมนะครับอันเนี้ยเหมาะถ้าต้องการนะย้ำว่าถ้าต้องการแบบ ต้องการสุดทางด้านวิดีโอจริงๆอ่ะอยากจะถ่าย 4K 50-60 นะครับผม R7 อัพไปคุ้มนะครับเพราะว่าในราคา 50,000 เนี่ย เท่าที่ผมนึกออกก็มี GH5 นะครับ เป็นกล้องที่หลายปีแล้วด้วยการสั่นดีมากเป็น Micro Four Thirds แต่ระบบโฟกัสเนี่ย คนละชั้นกันเลยนะแบบว่าพื้นดินกับว่าสวรรค์เลยนะครับผมคนละชั้นกันเลยนะก็มันก็ทำได้เหมือนกันราคาก็ประมาณ 42,000 นะครับปัจจุบันนี้นะแต่ R7 ผมว่ามาซื้อ R7 ดีกว่าคุ้มกว่านะครับถ้าจะถ่ายแค่ 4K 50-60 นะ2นะครับต้องการ body ที่มีกันสั่นนะครับแบบว่า มันดีจริงนะกันสั่นในตัวเนี้ยกันสั่นใน R7 เนี่ยคือกันสั่นมันค่อนข้างดีมากๆนะครับผมใครที่ต้องการกล้องที่มีกันสั่นใน body เนี่ยก็จัดตัวนี้ไม่น่าผิดหวังนะครับผมแต่ว่าคุณก็ต้องลองคำนวณดูว่ามันคุ้มสำหรับคุณหรือเปล่านะR3 นะครับต้องการช่องเสียบการ์ด2สล็อตนะครับผมเป็น2ช่องก็คือ2สล็อตนะครับใครต้องการ backup ข้อมูลหรือใครต้องการแยกไฟล์ข้อมูลเวลาถ่ายอะไรพวกนี้ ก็เป็น1ทางเลือกนะครับ4ต้องการถ่ายวิดีโอ C-Log 10 บิตนะครับ 90D ไม่มีให้นะตัวนี้มีมาให้นะครับถ่ายได้ในตัวกล้องเลยด้วยนะ5ต้องการระบบ auto focus ที่ยอดเยี่ยมและปีศาจคือระบบโฟกัสมันแบบว่าโหดจริงนะ R7 โหดมากๆนะครับผมโฟกัสได้ทั้งตาหมาแมวตาคนนี่คือโฟกัสได้จากยังไกลเลยคือมันโฟกัสตาคือไกลๆ 90D มันจะโฟกัสหน้าไงถ้าใกล้ๆถึงจะโฟกัสตานะ ไอ้ R7 นี่โหดร้ายมากนะเรื่องระบบโฟกัสมันนะส่วน 6 ครับต้องการถ่ายภาพนิ่งรัวได้เยอะนะ เป็นสายแอคชั่นนะครับผมถ่ายได้ถึง 15 และ 30 เฟรมนะครับสายแอคชั่นก็สายถ่ายกีฬาถ่าย รถแข่งรถวิบากหรืออะไรก็ตามที่เป็นการแอคชั่นนะเฟรมภาพเนี่ยมันทำให้เราเอาภาพมาเลือกได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนข้อ 7 นี้ครับอันนี้ถือว่าสำคัญนะคนที่คิดจะเล่นพวกกล้องตระกูล Canon R อยู่แล้วอันเนี้ยประเด็นนะใครที่คิดจะไป Canon ใน Mirrorless RF เนี่ยตัวเนี้ยคุณอาจจะซื้อตัวเนี้ยไปเนี่ยในอนาคตคุณอาจจะไปซื้อ full frame ตัวอื่นซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นกล้องสำรองคุณได้ซึ่งมันเป็นกล้องสำรองที่ไฮบริดอ่ะมันทำงานได้ดีมากๆนะครับผมแค่เซ็นเซอร์มันเล็กเฉยๆถ่ายละลายหลังได้สู้ full frame ไม่ได้แต่ที่เหลือมันทำงานได้ดีมากๆนะครับผมใครที่คิดจะมาพวก Canon R อยู่แล้วเนี่ย ซื้อ R7 ไปแล้วซื้อพวกเลนส์ RF ใช้เนี่ยผมว่าไม่น่าผิดหวังนะสำหรับพวกคุณนะครับ8ครับต้องการโหมดวิดีโอ AV และ TV นะครับ R7 มีมาให้นะครับอารมณ์คล้ายภาพนิ่งเลยนะโหมดวิดีโอ AV ก็ fix ค่ารูรับแสง speed shutter กับ ISO มันจะจัดการให้เองส่วนค่า TV ก็ล็อกค่า speed shutter ไว้และที่เหลือกล้องก็จะจัดการให้เองในการถ่ายวิดีโอเล่นๆเนี่ยผมว่ามันสะดวกดีนะคล้ายๆในโหมดภาพนิ่งนะซึ่ง 90D ไม่มีมาให้แต่ R7 มีมาให้นะครับ9ครับคนที่ต้องการถ่ายวิดีโอได้เกิน30นาที ถ่ายเกิน30นาทีแบบ30นาทีคุณไม่ต้องมานั่งอัดใหม่นะครับสายสัมภาษณ์ ถ่ายการเรียนการสอนอะไรพวกนี้อาจจะต้องการนะแต่ถ้าเกิดใครที่ยอมรับได้เรื่องแบบว่า30นาทีแล้วมากดอัดใหม่เนี่ยถ้ายอมรับได้ก็ตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นสำหรับคุณนะครับส่วน10ครับต้องการถ่ายภาพในโหมดเงียบเพราะว่ามันมี e-shutter มันเป็น electronic shutter มันถ่ายภาพเงียบๆได้ 90D ไม่มีครับบางทีคุณไปถ่ายตามงานศพอะไรพวกนี้ต้องการถ่ายภาพเงียบๆเนี่ย R7 มีมาให้นะครับผม11ครับต้องการพกกล้องที่ตัวเล็กลงคือด้วยความเป็น mirrorless นะเดี๋ยวในอนาคตเลนส์ที่มันออกมาเป็นเลนส์ APS-C ของเขาเนี่ย ตัวมันจะเล็กลงแล้วกล้องมันก็ตัวเล็กกว่า 90D ด้วยสเปคก็ดีกว่าเยอะเลยคุณพกง่ายใช้งานได้ง่ายกว่าคล่องตัวกว่าเนี่ย คุณอาจจะ happy กับเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับผมอันนี้อาจจะชอบตรงนี้กันนะครับตัว12ครับสายถ่ายนกบินนะอันนี้นี่แบบตรงตัวนะสายถ่ายนกบินนะครับ 90D นี่ถ้าเกิดจะถ่ายนกบินแบบ tracking นี่ ยากมากนะครับผมมันเป็นระบบโฟกัสในช่องมองภาพเนี่ยโอ้โหถ่ายยากมากนะคือใครถ่ายได้คือฝีมือมากนะแบบนกแบบบินฟิวไปอย่างเงี้ย R7 มันมีระบบ tracking ให้ไงโอกาสได้ภาพมันมากกว่านะครับผมมันจะถ่ายได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะสายถ่ายนกบินที่ผมหมายถึงคือนก action นะครับก็คือแบบว่าอยากถ่ายนกตอนแบบมันบินฟิวไปแบบเพิ่งออกจากรังแล้วแบบบินฟิวไปอะไรอย่างเงี้ย 90D มันเป็น ระบบโฟกัสแบบมันตามไม่ทันอ่ะเอาผมพูดตามตรงว่ามันตามไม่ทันนะ ในช่องมองภาพ 45 จุดเนี่ยคือยากมากนะแต่ของ R7 มันมีระบบ tracking มันก็จะ track ไปที่ตัวนกแล้วเวลานกบินไปเนี่ยเราก็ pan ตามแล้วก็ถ่ายนะครับผมจะอารมณ์คล้ายๆพวก A9 อะไรพวกนั้นนะแต่ tracking อาจจะสู้พวกกล้องระดับโปรขนาดนั้นไม่ได้แต่มันมี tracking มาให้นะมันจะถ่ายได้ง่ายกว่า 90D มากพอสมควรเลย 90D ใครถ่ายนกบินแบบ action แบบจ่าๆอย่างนั้นได้คือเก่งมากนะครับผมยอมรับเลยนะ คือใครอยากได้กล้องถ่ายนกบินที่มัน ถ่ายได้ง่ายขึ้นเนี่ยผมว่า R7 เนี่ยตอบโจทย์กว่าเยอะครับผมแต่ว่าถ่ายนกบินเนี่ย บอกอย่างหนึ่งว่าเลนส์ต้องเป็นเลนส์ระดับโปรนะโฟกัสต้องไวอะไรต้องเนียบให้หมดเลยนะไม่งั้นตามไม่ทันนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้คุณลองไปศึกษาดูนะเรื่องถ่ายนกบินนี่เป็นประเด็น ที่ผมเอามาไว้อันดับ12เลยเพราะว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับเรื่องถ่ายนกบินนะครับผม อันนี้ก็เป็นสรุปโดยรวมนะครับว่า ใครเหมาะไม่เหมาะอะไรยังไงนะครับคุณก็ลองดูว่า12ข้อที่ผมเอามาเนี่ยคุณเป็นคุณสักกี่ข้อคุณต้องการสักกี่ข้อนะครับแล้วสมมติคุณต้องการสัก5ข้ออย่างเงี้ยแล้ว5ข้อที่คุณเลือกมาเนี่ย มันคุ้มกับเงินที่คุณต้องจ่ายไหมคุณลองคำนวณเรื่องกล้องคุณก่อนว่ากล้องคุณจะขายราคามือสองเท่าไหร่ลองไปหาดูใน ตลาดมือสองนะครับ ว่าถ้าจะคิดจะ upgrade ไปเนี่ยคุ้มไหมนะครับลองดูสภาพกล้องคุณว่าขายได้เท่าไหร่แล้วคุณก็ลองบวกลบดูนะครับจากหน้านี้นะที่ผมเอามาให้ดู เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งคุณ upgrade ไปเนี่ยคุณได้ความเป็นอนาคตแน่นอน R7 นี่เขาอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรอีกแน่นอนนะเพราะกล้องมันออกมาได้ประมาณสักเกือบครึ่งปีนะ ก็ไม่ได้นานมากนะครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันก็จะ upgrade อะไรไปได้อีกนะครับผมถ้าคุณใช้ในเนี้ย ความต้องการคุณแบบว่ามากกว่าสัก 6-7 ข้อเนี่ยคุณก็อาจจะไปทาง R7 ได้นะครับเป็น APS-C ในระดับโปรแล้วแหละ นะใครใช้ 90D มาไม่แนะนำให้ไปซื้อ R10 นะผมว่าไป R7 ดีกว่านะคุ้มกว่านะครับผมว่ามันไปมันทำงานอะไรได้หลากหลายมากกว่านะในมุมมองผมนะแต่สำหรับผมเนี่ย 90D ผมไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับมันผมยังรู้สึกดีกับมันด้วยซ้ำนะคือไฟล์ภาพนิ่งมันดีมากอะ 32.5 ล้านผมชอบไฟล์ภาพนิ่งมันมากนะแล้วไฟล์วิดีโอมันก็ไม่ได้เป็นวุ้นอะไฟล์มันค่อนข้างดีคือโดยรวม 90D สำหรับผมมันยังดีอยู่นะผมก็เลยไม่ได้อัพไป R7 นะครับผมการใช้งานของผม 90D มันยังตอบโจทย์การใช้งานของผมอยู่นะครับ ก็ ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับอันนี้ทำมาเป็นสำหรับคนที่ลังเลนะครับหรือใครที่คิดจะเปลี่ยนคิดจะ upgrade นะครับลองดูคลิปนี้ดูก่อนนะคุณอาจจะได้ข้อมูลไปประกอบในการตัดสินใจซื้อนะครับว่าคุณจะอัพจาก 90D ไป R7 เนี่ยดีไหมนะครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ